สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับช่องเม้าท์มอยวอลเลย์สาวไทยเราไปที่ไหนก็สร้างสีสันให้ที่นั่นได้ดีจริงๆครับ ล่าสุดการไปแข่งขันชิงแชมป์สโมสรเอเชีย ตัวแทนไทยนะครับก็คือไดมอนด์ฟู้ดก็มีภาพน่ารักน่ารักนักกีฬาของไทย กับกองเชียร์ชาวคาซัคสถานนะครับ ซึ่งเป็นเจ้าภาพ ซึ่งเป็นภาพที่แฟนๆคาซัคสถานเข้ามาขอออมถ่ายรูปนะครับ เป็นโมเมนต์ที่น่าประทับใจจริงๆครับ และล่าสุดนะครับก็มีภาพน่ารักน่ารักของแฟนๆคาซัคสถาน ที่เข้ามาส่งเสียงเชียร์นุกนิกอยู่ข้างสนามนะครับ เป็นโมเมนต์ที่น่าอบอุ่นใจจริงๆครับ มาดูกันเลยครับ